ปู่ฤาษีครูบาอาจารย์นะคุณควรกราบไหว้ขอหรือสักการะเอาง่ายสายมูนั่นเองนะนับถือใครนะคะอยากได้สิ่งใดหรืออยากให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะให้ชาวลัคนาราศีมังกรมูดูขอดูนะคะเพราะว่าท่านคอยส่องนำทางให้อยู่แล้ว
ครับ สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะชี้ดวงนะคะราศีมังกรเดือนตุลาคมนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้เราจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอนหมื่นศรีด้วยนะครับ
ค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
มาดูกันว่าไพ่ของอาจารย์ศรีบอกอะไรชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้นะฮะ
นะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเดือนตุลาคมนี้เลิศอยู่เด้อนะคะนะคะหน้าไพ่แรกที่เห็นนะคะหมายถึงว่าการติดต่อนะคะทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรเนาะนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะอาจารย์มองว่านะพอขึ้นหน้าไพ่ขึ้นเป็นรูปงานนะคะแล้วก็มีรูปโลกแสดงว่า
ครับ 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 อืม อืม
งานของคุณข้องเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปหรืออินเตอร์นะคะเพราะงั้นหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเกณฑ์การทำงานทุกรูปแบบ2งานที่ทำงานหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการมี
ครับ
partner หรือหุ้นส่วนนะคะ
ครับ
3ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายต่างประเทศถือว่านะดีเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์การงานการเดินทางหรือได้จับโปรเจกต์ใหญ่นะคะ
อืม อืมนั่นนั่นนั่น
ได้จับโปรเจกต์ใหญ่หรือนะคะมีเงินนะคะมีเงินสำรองไว้เพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็เหมือนจะจับงานหลายทิศหลายทางนะคะคือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีเงินแล้วนะ
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มมีโครงการใหญ่เพราะฉะนั้นอาจารย์ศรีมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรณจังหวะนี้เริ่มอยากหยิบจับอะไรใหม่ๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นหรือมีสิ่งที่อยากได้นะคะอันนี้ถือว่าดีเลยนะเพราะงั้นถ้าเป็นเรื่องงานนะคะสิ่งที่อยากได้สิ่งที่ปรารถนาชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าลุยไปแต่
อืมครับ ครับ อืม
ยังมีความเครียดนะความกังวลความไม่แน่ใจนะความแบบทำไมมันยังไม่ได้นะทำไมมันมีอุปสรรคนะทำไมมันนู่นนี่นั่นไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นอุปสรรคนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกการงานของท่านโดดเด่นมากเพราะฉะนั้นหนึ่งงานไหนที่เรามั่นใจสมมติชาวลัคนาราศีมังกรเนาะจับงาน2เรื่องเนาะแต่งานเนี้ยโอเคเลยมั่นใจนะหรือเรื่องเนี้ยมั่นใจมันต้องได้มันต้องอะไรลุยไปก่อนค่ะทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วเอาเรื่องที่ความสามารถของเราโดดเด่นหรือเรามั่นใจหรือเรามีข้อมูล
อือฮึ อืม อือฮึ ครับ อืม
หรือพร้อมนะคะก็คือ
ครับ
ลุยไปได้เลยนะคะเพราะงั้นเรื่องนี้ก็คือลุยนะคะข้อแรกนะคะอะไรที่เราพร้อมเนาะ
อืมครับ
ข้อต่อไปนะคะสถานการณ์ลมมานะคะ <laughs> จะไม่พร้อมเท่าไหร่ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับการใคร่ครวญตึกตรอง
ครับ
รวมทั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราอยากได้จริงๆ แล้วคุณมีความเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีครูบาอาจารย์นะ
อืม
คุณควรกราบไหว้ขอหรือสักการะเอาง่ายสายมูนั่นเองนะ
อืมครับ
นับถือใครนะคะ อยากได้สิ่งใดหรืออยากให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกรมูดูขอดูนะคะ เพราะว่าท่านคอยส่องนำทางให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือความหมาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถือว่าดีมาก หน้าไพ่ใบนี้มันคือประสบผลสำเร็จนะคะ มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะ เป็นคุณนายนั่ง
ครับ
แบบสบายๆ ลงทุนได้ก้อนเงินก้อนใหญ่นะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดี แล้วมันเป็นหน้าไพ่จบของเรา จบคือทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมันดี มันได้มันสำเร็จมันสบาย
อืมครับ
มันมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณบอกว่าจะทำ1 2 3 4 ทีละเรื่องก็ได้นะ มันมีโอกาสประสบผลสำเร็จแล้วได้รับผลตอบแทนสูง
อือฮึ
อันนี้คือหน้าไพ่ทั้งหมดของเดือนตุลาของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ
ครับ ครับ ครับคราวนี้มาดูว่าดาวบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้างนะครับเดือนตุลานี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือการเงิน
ค่ะ โอเค อืม
การเงินที่ก่อนหน้านี้ ถ้าติดขัดก็จะเริ่มขยับได้
อือฮึ ค่ะ
เดินหน้าได้ การเงินที่ก่อนหน้านี้ถ้าเดินได้ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
ก็จะเดินได้ในระดับที่ดีขึ้น
ใช่
ก่อนหน้านี้ถ้าการเงินดีอยู่แล้วมันจะดีดีนะครับ
โอเค โอเค
มันจะดีเพราะว่าหนึ่งสังคมที่กว้างขึ้น
อืม
การเดินทางที่มากขึ้น
ค่ะ
ตัวชาวราศีมังกรเองเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ย
อือฮึ
เป็นคนประเภทแบบ เก่า
อืมอือฮึ
โบราณ แต่เดือนตุลาโดยเฉพาะครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยจะโอเพนมากขึ้น
อ่า
เปิดตัวมากขึ้นเดินทางมากขึ้นเข้าสังคมมากขึ้นเปิดรับอะไรใหม่ๆมากขึ้น
อืม
รวมทั้งแนวทางช่องทางการหารายได้การหาเงิน
อือฮึ
ใหม่ๆชัดเจนขึ้น
นอกกรอบมากขึ้น
ใช่นอกกรอบมากขึ้นลำดับต่อมานะครับ ความรัก
ค่ะ
อันนี้อาจจะดูย้อนแย้งหน่อยนะครับชาวราศีมังกรที่โสดนะครับที่โสด
<chuckles>
ก็อาจจะมีอะไรเข้ามาแบบวูบวูบวาบ
อือฮึ
ให้ได้ วิววิวให้ได้เสียวๆหน่อย
อือฮึ
นะครับแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนอะไรเท่าไหร่แค่ให้กระชุ่มกระชวยให้ได้มีเรี่ยวมีแรงอ่ะนะ
อืม
ผ่านมาสักหน่อยก็ยังดีนะมันเหี่ยวมันแห้งมานานแล้วอะไรเงี้ยพอได้ชุ่มชื้นหัวใจอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
มันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นแต่ไม่ได้จริงจังไม่ได้ชัดเจนแล้วชาวราศีมังกรเองก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องจริงจังหรือว่าจะชัดเจน
อืม ยังไม่สาระในช่วงนี้
นะครับ ใช่ในมุมของชาวราศีมังกรที่มีครอบครัวหรือว่ามีคนรัก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนรักลักษณะแบบ คู่ผัวตัวเมียแต่งงานแล้วหรือว่าคบกันอยู่หรือหลบๆซ่อนๆแอบๆกิ๊กๆกักๆยังไงก็ตาม
อือฮึ อือฮึ
เป็นเดือนที่ค่อนข้างมีปัญหา
อืม
นะครับปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ในมุมกลับกันชาวราศีมังกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมาก่อนหน้านั้น
ค่ะ อืม
เดือนนี้เป็นเดือนหัก
อืม
เดือนแตกเดือนชัดเจนเดือนที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้
อ่าโอเค
มันจะค่อนข้างชัดเจนเลยโดยเฉพาะครึ่งเดือนไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันจะอึดอัดมากเลยมุมเกี่ยวกับความรักนะครับ กับอีกมุมนึง มุมของหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานคนที่เราลงทุน
ค่ะ
หรือคนที่เราร่วมงานมาก่อนหน้านี้
อ่า
มันก็เป็นมุมแบบอีหลักอีเหลือ
อือฮึ
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับมันจะชัดเจนจริงๆก็คือช่วง
อือฮึ
ปลายปลายเดือน20 21 22ไปแล้วประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถึงจะชัดเจนขึ้นแต่ให้รู้ว่ามันชัดเจนในมุมที่บวก ทั้งฝ่ายราศีมังกรและบวกกับอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
คุยกันรู้เรื่องว่างั้น
อ่าโอเค
คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น
ตอน ตอนแรกยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ มันรู้เรื่องอยู่นะแต่ต่างฝ่ายต่างรู้เรื่องมุมใครมุมมัน
เขาเรียกว่าไม่รู้เรื่อง
นั่นแหละรู้ใครรู้มันไงแต่พอคุยกันไม่รู้เรื่องต่างฝ่ายต่างคุยของใครของมันเนี่ยรู้เรื่อง
<laughs> เออ อืม อ่า
จะเป็นแบบนั้นแต่พอเข้า20 21 22ไปแล้วเนี่ยคือมันเริ่มหันหน้าเข้าหากันไม่ได้แล้วเว้ยเราจะอีโก้ไม่ได้แล้วนะมันจะต้องคุยกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องต่างฝ่ายต่างชัดเจนแล้วนะคู่แข่งหรือ ฝ่ายอื่นเขาแข็งขึ้นมาชัดเจนแล้วนะเราจะมาเล่นตัวมากไม่ได้แล้วนะมังกรเรามาสามัคคีกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เริ่มมีเส้นเดียวกัน
ใช่ คือมันทะเลาะกันตกผลึกอะเอาง่ายๆมันทะเลาะกันจนตกผลึก
อืม
มัน
สองเส้นมาเป็นเส้นเดียว
อะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ก็จะค่อนข้างลงตัวในช่วงปลายเดือนในหลายๆเรื่องนะครับ
อ่าสุขภาพมีอะไรบ้างไหมอาจารย์หมื่น
ใช่ ใน มุมของสุขภาพชาวราศีมังกรอาจจะต้องระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวกับพวก เข่า
อืม
เอวเอาง่ายๆเลย
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับพวกข้อพวกกระดูกพวกเส้นเอ็นน่ะตั้งแต่เอวลงไปื
อ ม
ถึงเท้าเลยอ่ะ
อืม
นะครับมีเกณฑ์การบาดเจ็บมีเกณฑ์ เท้าพลิกเท้าแพง
ค่ะ
ข้อเข่าอักเสบ ปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยเกณฑ์ประมาณแบบเนี้ยแต่มันมาแบบไม่มีสาเหตุนะนั่งอยู่เฉยๆเดินเดินอยู่มันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบไปอยู่ดีๆไปเดินแล้วไปล้มไปเตะไปเคล็ดขัดยอกมันไม่ใช่อาการแบบนั้น
อืม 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 ค่ะ
มันอยากจะเป็นมันก็เป็นอยากจะมามันก็มานะครับใช่
อยู่ๆก็เป็น
กับเรื่องสุดท้ายนะครับวนกลับมาเรื่องเงินเรื่องทอง
อือฮึ
ยังยืนยันว่าชาวราศีมังกรเนี่ย มีช่องทางหาเงินหารายได้เยอะขึ้นสูงขึ้น
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีมังกรที่ทำงานเกี่ยวพันกับธุรกิจที่เกี่ยวกับภาคพื้นดินต่างๆเกษตรกรรมอสังหาริมทรัพย์
อืม อืม
นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนมันไม่ใช่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของการลงมือทำนะมันเป็นเกณฑ์ที่ได้สื่อสารได้เจรจา
อืม
แล้วได้ผลประโยชน์ อารมณ์แบบ ชาวราศีมังกรมีเพื่อนเป็นชาวสวน
อือฮึ
แล้วอยู่ดีๆแบบ get idea ขึ้นมาเอ้ยอยู่ดีๆเราไปเรียนรู้อะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วแบบเพื่อนเพื่อนมีผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราเป็นตัวแทนให้นะเนี่ย
อืม
มันจะเกิดการ connection เกิดการเป็นตัวแทนแล้วเกิดผลประโยชน์ในนามของตัวแทน
อ่า
ไม่ใช่เราหิ้วของเขาไปขาย
อ่าโอเค
แต่เราเป็นคนกลางติดต่อคนนั้นมาเจอกันเรามีส่วนต่างมีเปอร์เซ็นต์หรือว่ามี รูปแบบการค้าใหม่ๆที่จะนำเสนอฝั่งนี้หรือมีรูปแบบการซื้อใหม่ๆที่นำเสนอฝั่งนี้แล้วเอามาจอยอย่างเงี้ยมันจะมีเกณฑ์แบบนี้ขึ้นทำให้ชาวราศีมังกรเกิดผลประโยชน์เกิดรายได้มากกว่าที่เคยรับ
เป็นช่วงจังหวะ
ใช่
ต่อยอดได้
ครับผมตั้งแต่วันที่17ตุลาคมนี้นะที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ
ดาวราหูจะยกย้ายราศีนะครับจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับ
อือฮึ
จะส่งผลยังไงกับชาวราศีมังกรอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะชาวราศีมังกรดาวราหูนี่คือดาวการเงินนะครับอยากให้ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยครับ
อืม อือฮึ ค่ะถ้าท่านใดนะคะอยากปรึกษาหรือเช็คดวงแบบเจาะลึกนะคะก็คือติดต่อมาเลยตามลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างนะคะเช็คดวงว่าราหูย้ายเป็นยังไงพื้นดวงเป็นยังไงค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านในเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ครับ ครับผม ครับ
สมหวังนะคะสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะหรือเรื่องต่างๆที่เราปรารถนาไว้นะคะทรัพย์สินเงินทองขอให้สมปรารถนาทุกท่านค่ะ
ครับ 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 ชาวราศีมังกรนะครับ ทุกๆการเคลื่อนไหวทุกๆการเดินทางทุกๆสังคมที่ชาวราศีมังกรเข้าไปสัมผัสนะครับ
ค่ะ
ขอให้เกิดผลประโยชน์ในทุกๆด้านและก็อย่างสูงที่สุดนะครับให้กับชาวราศีมังกร ท่านที่มีปัญหาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับท่านที่ราบรื่นก็ขอให้ราบรื่นยิ่งๆขึ้นไปครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ